มีทั้งคำเตือนและคำแนะนำในช่วงหน้าร้อนมาฝากกันในช่วงนี้จากทางปภ.กระทรวงมหาดไทยนะคะโดยเฉพาะใครที่ต้องจอดรถไว้กลางแจ้งกลางแดดนะคะเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนจัดจริงๆมีสิ่งของอะไรที่เราไม่ควรจะลืมไว้ในรถบ้างที่จะเสี่ยงให้เกิดอันตรายค่ะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.กระทรวงมหาดไทยนะคะมีข้อแนะนำและคำเตือนค่ะกรณีที่อาจจะลืมสิ่งของหรือว่าวัสดุที่มีความไวต่อความร้อนไว้ในรถยนต์โดยเฉพาะผู้ที่จอดรถกลางแดดที่อากาศร้อนจัดในช่วงหน้าร้อนค่ะเพื่อลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินโดยวัสดุสิ่งของที่ไม่ควรลืมไว้ในรถเลยนะคะมีดังนี้ค่ะอย่างแรกค่ะอุปกรณ์ที่มีแบตเตอรี่ทุกชนิดเลยนะคะเช่นแบตเตอรี่สำรองหรือว่า power bank โน้ตบุ๊ก iPad โทรศัพท์มือถือเพราะว่าแบตเตอรี่ค่ะจะมีความไวต่อปฏิกิริยาทางเคมีหากโดนความร้อนนานๆนะคะก็จะเสี่ยงต่อการเกิดการลัดวงจรอาจจะระเบิดได้ค่ะนอกจากนี้ความร้อนอาจทำให้วงจรภายในได้รับความเสียหายแบตเตอรี่เสื่อมได้ค่ะอายุการใช้งานสั้นลงเช่นพอไปชาร์จมันชาร์จเข้าโทรศัพท์ได้ช้าลงนะคะหรือว่าชาร์จได้จำนวนรอบไม่เท่าเดิมค่ะอย่างที่2ค่ะพวกกระป๋องสเปรย์นะคะเพราะว่ามีสารเคมีแล้วก็มีแก๊สถูกอัดแน่นในปริมาณมากหากถูกความร้อนนานๆนะคะทำให้สารเคมีและแก๊สขยายตัวจากแรงดันที่สูงขึ้นจนเกิดการระเบิดได้ค่ะและ3นะคะก็คือไฟแช็กหรือไม้ขีดไฟค่ะเนื่องจากมีสารเคมีและมีแก๊สสะสมที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงหากถูกความร้อนสูงก็เสี่ยงนะคะต่อการจุดไฟและระเบิดได้และ4ค่ะขวดน้ำพลาสติกนะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นขวดน้ำที่มีน้ำบรรจุอยู่ข้างในพอเราวางในบริเวณที่อากาศร้อนจัดแสงทำมุมตกกระทบพอดีนะคะก็จะกลายเป็นจุดรวมแสงทำให้เกิดไฟไหม้ได้ดังนั้นคุณผู้ชมคะก่อนที่จะลงจากรถทุกครั้งตรวจสอบสิ่งของเหล่านี้ด้วยนะคะว่าลืมทิ้งไว้ในรถหรือไม่เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อรถและไม่เสี่ยงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปเอาขวดพลาสติกออกจากรถแล้วคือบางทีไปปั๊มแล้วเขาให้ของแถมอ่ะ
มีน้ำแถมมา
เราก็วางไว้ไม่ได้เอาลงเนี้ยเสี่ยงอันตรายเลยนะครับผมดูเดินหน่อยนะครับนอกจากนี้ปภ.ยังมีข้อแนะนำครับสำหรับผู้ที่ขับรถเดินทางไกลในสภาพอากาศที่ร้อนจัดช่วงหน้าร้อนแบบนี้ซึ่งความร้อนนี่แหละเป็นปัจจัยสำคัญทำให้ร่างกายและสายตาของผู้ขับขี่อ่อนล้าจนเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ง่ายข้อแรกนะครับแนะนำเลยควรตรวจเช็คสภาพรถทุกครั้งก่อนที่คุณจะออกเดินทางโดยเฉพาะยางรถยนต์ที่สัมผัสกับความร้อนบนพื้นถนนคือความร้อนเนี่ยมันทำให้ยางขยายตัวแล้วก็เสื่อมสภาพได้ไวขึ้นนั่นเองครับหากว่าจอดรถตากแดดเป็นเวลานานๆควรที่จะเปิดประตูลดกระจกรถก่อนสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อเป็นการระบายความร้อนให้ออกจากรถและเมื่อสตาร์ทรถแล้วนะครับควรค่อยๆไล่ระดับความเย็นขึ้นไปทีละนิดทีละนิดครับ
ค่ะ ค่ะ ในระหว่างการขับขี่ก็ไม่ควรโฟกัสเฉพาะที่จุดใดจุดหนึ่งของถนนนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดภาพลวงตาได้ค่ะเราจะเห็นเป็นภาพเหมือนน้ำขังบนท้องถนนก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะหากขับรถด้วยความเร็วแล้วก็ไปหักหลบแอ่งน้ำตามภาพลวงตาที่เราเห็นค่ะควรจะจอดพักรถเป็นระยะทุกๆระยะทาง 150-200 กิโลเมตร เพื่อเครื่องยนต์ได้พักระบายความร้อน และผู้ขับขี่ก็ได้พักด้วยค่ะ ยืดเส้นยืดสายเติมความสดชื่นให้กับร่างกาย และควรติดตั้งฟิล์มกรองแสงเพิ่มเติมนะคะ ก็จะสามารถช่วยลดความร้อนในห้องโดยสารได้ ลดภาระการทำงานของแอร์รวมถึงช่วยกรองแสงสะท้อนที่ส่องเข้าไปในรถได้ค่ะ